วันนี้วันที่ 8 มิถุนายนนะครับ แผนเดิม เป็นไงบ้าง ดูหน่อย แผนเดิม แผนเดิม ดู time frame ใหญ่ก่อนนะ 3 เดือนก่อน อีก 23 วันจะปิดแท่ง 3 เดือน มีโอกาสขึ้นแหละ เพราะถ้าเป็นแท่งเนี้ย เพราะว่ามันย่อมาแล้ว ใช่ไหม แต่ผมไม่เห็นไส้มันอะ อ๋อ ไส้อยู่นี่ ย่อมาแล้ว ย่อมาที่เท่าไหร่ครับ 2971 ไปดูซิ 2971 คืออะไร ย่อวันไหน 2971 โอ้ นานแล้วนี่ แต่วันที่อะไร วันที่อะไร เมษา ย่อมาตอนเมษา ก็แสดงว่าอีก 23 วันใช่ไหม ไอ้จุดเนี้ยคงมาย่อมา ถ้าเกิดย่อก็คงมีแค่จุดนี้แหละ ถ้าเกิดย่อใช่ไหม สมมติว่า 3 เดือนย่อ แท่ง 3 เดือนย่อแบบว่ากระทันหันใช่ไหมครับ มันก็จะกลายเป็นปิด hammer จะเป็นปิดทิ้งไส้แล้วเป็น hammer ใช่ไหมครับ 3 เดือนหน้านี้มันก็จะแบบว่าขึ้นไม่ถึง high อาจจะขึ้นได้แค่ คือ retest อะ retest แล้วลงต่อก็คงแบบได้แค่แบบว่าประมาณ ของแท่งนี้ก็เป็น 61.8 ใช่ไหม ก็ตีสักกลางๆแท่งก็เป็น 23250 ก็เอาไว้เป็นไอ้นี่ก็ได้นะครับ ทั้งขา buy และขา sell เป็น SL ได้ แผนสัปดาห์นี้หรือเดือนนี้ก็คงคิดแค่ว่าย่อเด้งอะครับ เนี่ยหลุดกรอบย่อเด้ง ตามนั้น หรือว่าให้มันผ่านตรงนี้ไปก่อนก็ได้มั้ง นี่ย่อไปตรงนี้ก่อน แค่นั้นครับ ก็เดี๋ยวขอเช็คก่อนนะ ถ้าเกิดย่อเด้ง แล้วเราจะเล่นย่อตรงไหนดีเราอยากเข้าตรงไหน อันนี้มันก็มา 78.6 X A B B X A B C ก็จะคงอยู่ประมาณนี้ปะ C X A B C A หัว A อยู่นี้ C จะอยู่ตรงนี้ก็ได้ หรือว่า C จะหลุด A ก็ได้ ก็เป็นได้หมด มันอาจจะกลายเป็นแบบว่าขึ้นไปเนี่ยเพื่อลงในอนาคต แต่ว่าถ้าลงมันก็ลงไม่มากหรอกครับ ลงก็คือกลายเป็นย่ออยู่ดีอะพวกทองอะ ที่ผมคิดก็คือคำว่า C ไม่หลุด A อะ มันหน้าตาประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูขอลบก่อนนะ เก็บเคสนี้ไว้ก่อน เอาอันนี้ ปิดไว้ก่อน อันนี้ใช้ได้ อันนี้ใช้ได้อยู่ ต้องลากก่อน C ไม่หลุด A เป็นไง นี่ C ไม่หลุด A ประมาณนี้ นี่ สมมติว่ามันผ่านต้านส้นตีนนี้ไม่ได้ มันก็จะแบบว่า ตัว D ก็คงแบบย่อมานัก แล้วแต่รหัสมันอะ ต้องมาดูทีรหัสอะไรอะ ประมาณเนี้ย เท่าไหร่วะ มันจะมีการวัด BC extension หรือก็ XA ก็ได้ ที่ผมเห็นเลขบ่อยๆก็คงแบบว่า 113 ป่ะ เออ 113 ตรงเนี้ย ตอนเนี้ย เลขแม่งคงแบบอยู่ใกล้ๆช่วงนี้แหละครับ เนี่ย เป็นแบบ พวกเลขมันก็จบที่กรอบที่ผม ตีไว้นั่นแหละ หรือว่ามันจะกลายเป็นแบบ อันนี้คือกรณีที่แบบว่า C ไม่หลุด A ที่ผมพูดไปใช่ไหม แต่ถ้าหลุด A มันก็คงแบบว่าไปอย่างเงี้ย ไปเถอะ ไปเทสกรอบอะ อันนี้ผมจะวัดแบบว่า Elliott Wave ทีนี้วัดแบบไหนก็ได้แล้วแต่เรา เนี่ย พวกกรอบพวกนี้นี่มันก็เป็นกรอบที่ผมตีไว้แล้ว จริงๆอาจจะไปไม่ถึงก็ได้ อาจจะไปแบบพวก 100อะ ฟิโบ100 เห็นไหม นี่ ว่าจุดแปดนี่ปะ เป๊ะมาก แล้วก็อีกกฎหนึ่งก็คือเนี่ย สมมติถ้ามันเนี่ย มันจะเป็นหน้าตา ไม่ว่าจะหลุด A หลุด C ใช่ไหม นี่ผมเพิ่งไปเรียนมาใหม่เว้ย เนี่ย มันคือรูปแบบการกลับตัว อาจจะกลายเป็นแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอะ อ๋อ เออ เขาเรียกว่า divergence เอออย่าลืมนานเนี่ย divergence สมมติถ้าเนี่ยมันขึ้นไปตรงนี้ใช่ไหม อันนี้ที่ผมเรียนมาใหม่ๆนะของนินจาเขา ของพี่นินจานินจาไทยอะ วัดยังไงวะ วัดจากหัวนี้ปะ แล้วก็ไปที่รหัส 400 โอ้โห ไม่มีว่ะ เออเหรอ มาอยู่ช่องอันนี้แหละ เชี่ยมันไปได้ไงวะ มันก็คงแบบเป็นไปได้แหละมั้ง <laughs> คิดไปเถอะ อันนี้คือ time frame ใหญ่ <laughs> ผมคิดใน time frame ใหญ่นะ แต่มันอาจจะไม่มาถึงหรอก เนี่ยไอ้กรอบที่เนี่ย Fibo 400คงอยู่ประมาณช่องกลางละมั้ง เนี่ยอยู่ประมาณช่องกลางนั่นแหละ แล้วก็มีอีกวิธีหนึ่ง อันนี้คือ C อ่ะ หลุด A ใช่ไหม มันคือ harmonic นั่นแหละ แต่ถ้าเกิด C เอ้าเหี้ยเออ แต่ถ้าเกิด C ไม่หลุด A อ่ะ มันก็คงอยู่มาเนี้ยใช่ไหม ถ้าผมมาคาดว่ามันจะไม่หลุดตรงนี้ใช่ไหม ไอ้ตรงแนวต้านเนี้ย ก็คงวัดรหัส 400 ก็คงจะได้อยู่ประมาณตรงนี้ครับ นี่ เส้นอะไรอ่ะ อันนี้เส้นอะไรเอ่ย สีแดงนี่เส้นอะไรเอ่ย มาอยู่ประมาณกลางๆ กลางๆกล่องเนี้ย ไหนดูซิมันตรงกับอะไร ไอ้สองกล่องนี้มันตรงกันดูก่อน อือหือ อันนี้เป็นไปได้ อนาคตอีกยาวไกลเหี้ยอาจจะแบบปีหน้า <laughs> ปีหน้าจะเกิดอะไรก็ไม่รู้เราก็ไม่รู้นะ อาจจะเป็นไปได้ครับ แต่ผมว่ามันก็คงแบบปล่อยให้เป็นไปตามกาลเวลาแหละ จะเกิดอะไรต้องเกิดอะ แต่3เดือนนี้แม่งต้องปิดเขียว มันจะสวยงาม แต่ถ้าปิดแดงก็เจ๊งอะครับ ถ้าเกิดปิดแดงอาจจะลงมาตรงนี้ก็ได้นะครับ ถ้าเกิดแท่ง3เดือนเนี้ย ปิดแดงเป็น hammer hammer ที่เป็นอย่างเงี้ย ทิ้งไส้ที่ผมคิดนะ ทิ้งไส้แล้วก็ปึ๊บปึ๊บอย่างเงี้ย นั่นแหละ ทิ้งไส้ยาวเลย ให้แถมแถม นั่นแหละ อาจจะเป็นไปได้ที่3เดือนข้างหน้า 3 6 9 โห เป็นปีอะครับ ที่มันจะลงมาเนี้ย อาจจะเป็นไปได้ เพราะแท่งนี้แท่งเดียว อาจจะเป็นไปได้นะ หรือมันอาจจะไปปิด hammer จุดข้างบนนี้ก็ได้เนี่ย จุดกรอบเนี้ย เนี่ย กรอบ uptrend line เนี่ย เห็นไหม เออ มันก็เป็นไปได้ สรุปแผนวันนี้คือยังไงครับทุกคน แผนคือยังไง ก็แผนเดิมอะครับ ก็ยังใช้ได้อยู่นะ ไม่ใช่ว่าใช้ไม่ได้นะครับ ก็ใช้ได้ ใช้หมดอะ ใช้ได้หมดอะ ไอ้กล่องนี้ปิดไว้ก่อน ไอ้เส้นเนี้ยกูขีดไว้แล้ว มันคือ SRF นั่นแหละ แม่งว่าร้อยเทคนิคแม่งก็มาตกที่แบบว่าเทคนิคแบบว่าพื้นฐานอะ มีไว้ก็ดีครับ มันทุกอย่างมันก็สอดคล้องกันอยู่แล้ว ฝึกไว้ ฝึกไว้ นี่แผนดองผม มานี้แหละ ย่อ เห็นปะให้ผ่านแนวต้านนี้ก่อน ค่อยว่ากัน ถ้าไม่ผ่านเหรอ ก็ย่อมาตรงนี้ไงครับ แล้วก็เด้งขึ้นไป อาจจะเป็น fake breakout ไง ใช่ไหม แล้วก็ปึ๊บปึ๊บลงมาก่อน ถูกปะ มาแล้วมาดู BTC ต่อ